ว้าว
ครับ
เต็มกระสอบเลยครับพี่น้อง
สวย
ครับผม มื้อนี้เข้าไม้แรก สายรายงานว่าอยู่แถวๆสะพานห้วยบังอี ผ่านพอเพิ่นดอก
พลาดอย่าไปตัดพระเตะ
แจ้งเบาะแส ไปติดตามกัน ว่าสิมานหรือบ่มานมื้อนี้ เป็นได เห็นแม่มันอยู่บ่
บ่เห็นเลยบ่เห็นร่องรอย บ่แม่นเซียนนะครับ เด้อบ่แม่นเซียน
ผ่านเละผ่านปี พอเบาะแสมาใหม่ๆ
เดี๋ยวเราที่หนีนะ
กำลังตกแต่งโตผ่านซอจัดอีกแล้วมื้อนี้
ว่าสิบ่ได้มายังได้มาเอ้า
มาจึงบ่ได้มายังได้มา
เหยียบได้ดังกระโหลกบ่ได้ ยังอะไรยุ่งให้ชม
ใช่
ให้มันคำ
ใช่
ไม่คำ
จะได้
นี่ก็มีไม่ใช่ยังบ่เกิด
โอ้
เฮ้ย
ปัดโธ
เป็นไดเป็นได
เป็นได อุ่มหลุมอยู่
มันเป็นมัน คำก็ยังเห็นแม่ตัวน่ะ
ไปครับเริ่มปฏิบัติการแล้ว ผ่านซอเริ่มปฏิบัติการ ติดตามช็อตเด็ด
กะไปเลยตัว เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวบ่
หาปองก่อน
ปองเลยเนาะพี่น้องคือผมมีหอดปองดีเข้าป่าเด้ ปองเนาะ มันใหม่ซื่อๆมันเข้าไปง่ายอยู่ มัน ใช้กับปะเผาใช้ใหม่ซื่อ
ถอดออก
ไม่ไม่บ่
ถอดออกบ่
ไปบ่อยากแห้งก็ได้พี่น้อง ของที่แล้วคืออันเก่าน่ะโอ้ย
นี่
โอ้ยมันเป็น ไป เอา ของนั้นขึ้นบ่ไป
ข้างเครือนึงน่ะ
นะเอามาเลยใหม่
เยอะเยอะเยอะ กาดได้ เนาะกาดได้
ขาดคือไปนี่เลย ก็ได้ไตไปง่าย ขาดทึ่งๆโลดมันเครือมันอ่ะเดี๋ยว เครือมันตาย เดี๋ยวเพิดไฟนะ เพื่อบ่เห็น อ๋อมีแต่หางแมง
รอดมา
โอ้ ออกมาอย่างสวยงามครับ
สวยงามคือเอาครับ
โอ้ย สวยงามสวยงาม
นี่นั่งกู
สีถาดใหญ่ๆโอ
ขามันคูเนาะ
้ อัดโทนางไง
ไปพูดแล้ว
ไป ว้าว
ครับ
เต็มกระสอบเลยครับพี่น้อง
สวย
โอ้ บ่อยากล้มสอบเลยไหม
ตอบกี่ไก่ช้ำหัวนกได
โอ้
ว้ายเฮ็ดแห้งแท้เฮ้ย
โห ลง
ลงทางขาง
บ่เป็นหยัง
แย่นะ
ไปเดี๋ยวเวลาเดินทางกลับบ้าน ปิดจ็อบมื้อนี้
มาแต่จักโมงเว้านะก็
ประมาณไปได้ในห้างหนึ่ง
หมู่บ้าน